ที่จังหวัดน่านครับวันนี้ที่จังหวัดน่านนะครับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับรวมแล้ว ยี่สิบห้า รายครับเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามนะครับที่เปิดดำเนินการรับผู้ป่วยวันนี้เป็นวันแรกครับ นายวิบูลย์แววบัณฑิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านติดตามการเปิดใช้โรงพยาบาลสนามอีกครั้งในวันนี้ครับโดยใช้โรงยิมสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หลังจากพบยอดผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า รักษาตัวที่โรงพยาบาล แปดสิบสอง รายวันนี้มีผู้ป่วยเข้าการรักษาตัว ยี่สิบห้า รายครับซึ่งการดูแลรักษาจะเป็นการให้การรักษาพยาบาลต่อเนื่องจากโรงพยาบาลน่านแต่ทั้งนี้นะครับทางจังหวัดน่านไม่อนุญาตให้ญาติและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในบริเวณโรงพยาบาลสนามครับการจัดการระบบขยะติดเชื้อภายในโรงพยาบาลสนามเทศบาลเมืองน่านเป็นผู้ดำเนินการจัดเก็บพร้อมจัดเตรียมอุปกรณ์ยานพาหนะการขนส่งชุดพนักงานจัดเก็บขยะติดเชื้อและเป็นผู้ดำเนินการจัดเก็บขยะติดเชื้อด้วยครับ
ขณะเดียวกันค่ะทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะคะท่านก็ได้บอกว่าการเปิดใช้โรงพยาบาลสนามในวันนี้ถือว่าเป็นการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการน้อยหรือว่าอยู่ในกลุ่มระดับสีเขียวค่ะซึ่งเดิมมีอยู่ แปดสิบ เตียงด้วยกันนะคะก็จะมีการเพิ่มจำนวนเตียงอีก เจ็ดสิบ เตียงรวมแล้วเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เตียงค่ะนอกจากนี้ยังได้เพิ่มโรงพยาบาลหลักในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในระดับสีเหลืองอีกแห่งหนึ่งก็คือโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์จำนวน ยี่สิบ เตียงจากเดิมจังหวัดน่านมีให้บริการรักษาที่โรงพยาบาลน่านแล้วก็โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวนะคะตอนนี้เพิ่มอีกหนึ่งแห่งรวมไปถึงโรงพยาบาลสนามที่รองรับผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มสีเขียวหรือว่าผู้ป่วยที่มีอาการน้อยนั่นเองนะคะ